ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ครับ
นี่ไม้ไผ่
ครับผม
ครับ อ๋อ
สามารถนำไฟฟ้าได้เลย
แสดงว่ามันนำไฟฟ้าได้ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับพี่พายุนะครับไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมนายประหยัดภูรินนะครับเตาถ่านอิวาเตะครับต้นแบบก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับผมคล้ายๆเตาอบ เขาเรียกเตาอบถ่านเพราะว่าเราใช้ถังน้ำมัน200ลิตร แบบลูกครึ่ง ลูกครึ่งก็คือแต่ก่อนเราใช้ลูกเดียวใช่ไหมครับใบเดียว
ครับ
เวลาเราจุดไฟหน้าเตามันจะเป็นเถา ภาษาเขาเรียกว่ามันมอนเยอะคือมันเป็น ขี้เถ้าเยอะหน้าเตา
อ๋อ
เราก็เลย ให้ทำแบบ เป็นลูกครึ่งก็คือตัดอีก
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เอามาใส่
มาใส่แล้วก็
ครับ
เป็นที่จุดไฟ
ครับ
แล้วก็ให้มันอบเข้าไปใน มันจะไม่เป็นมอนเยอะจะไม่เป็นเถ้าเยอะ
ครับมันจะไม่เป็นเท่าเยอะแต่ว่ามันจะเป็นถ่านเยอะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็จะได้ถ่านคุณภาพครับก็คือที่เห็นนะฮะ เวลาเราเอา เช่น สับปะรด เอาเข้าไปแล้วก็เป็นลูกกลับออกมา
อ๋อ อ๋อนี่เป็นลูกสับปะรด
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น มังคุดครับ
อ๋อมังคุดออกมาก็เป็นก้อนแบบนี้เป็นมังคุดเลย
ก็เป็นก้อน ใช่ครับก็คือ
ครับ
ความร้อนมันได้ที่ เป็นถ่านคาร์บอนที่สามารถไปใช้กับสุขภาพได้เลย
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามีตัววัดนะฮะ คือถ้าได้ถ่านคุณภาพมันจะแข็งแล้วก็ สามารถนำไฟฟ้าได้
อ๋อนี่เป็นตัววัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่วัดได้เลย ดูนะครับ อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ครับ
นี่ไม้ไผ่
ครับผม
ครับ อ๋อ
สามารถนำไฟฟ้าได้เลย
แสดงว่ามันนำไฟฟ้าได้
ครับ
อ๋อแสดงว่านี่ถ้าแบบนี้แสดงว่ามีคุณภาพ
คุณภาพครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวโอ้
นะครับ
อ๋อเดี๋ยวลองไอ้นี่ครับอันนี้คือ
สับปะรด
สับปะรดนะครับนี่สับปะรดนะครับดูครับ อ๋อเห็นไหมครับ โอ้โหได้เลยได้เลย
ครับผมแล้วก็สิ่งที่ได้นะครับจากการเผาถ่านก็คือ ตัวนี้ครับน้ำส้มควันไม้
อ๋อน้ำส้มควันไม้นี่เลยนะครับที่ป้องกัน
ครับผม ใช่ครับ
แมลง
ถ้าเราใช้น้ำส้มควันไม้จาก ด้านอุตสาหกรรมเราจะใช้เป็นย้อมผ้าสารช่วยย่อยผลิตสารระงับกลิ่นตัวปรับผิวนุ่มอาหารลมควันยารักษาโรคอย่างนี้นะฮะ น้ำส้มควันไม้แล้วก็ ใช้ในครัวเรือนก็จะเป็นการรักษาแผลน้ำกระเท้า รักษาเชื้อราที่ผิวหนัง กำจัดปลวกมด รักษาโรคเรื้อนของสุนัขก็ได้ ตัวนี้จะเป็น สบู่นะครับ ช่วยขัดผิว ระงับกลิ่นด้วยนะครับ สำหรับถ่าน ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราจะเป็น น้ำเถ้าถ่านก็คือเป็นน้ำด่างใช่ไหมครับ เราจะเอาไปทำน้ำยาสระผม ทำแชมพูทำ ผงซักผ้า ไปเป็นส่วนผสมนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ นี่ครับ จะเป็นแชมพูครับแชมพูคาร์บอนครับก็คือยาสระผม ก็จะช่วย ขจัดรังแคแล้วก็รักษาแผล ที่หนังศีรษะนะครับครับผมมาด้านนี้ก็จะเป็น เตาเผานะฮะ เราจะใช้ดิน ในการก่อในการ ฉาบ เราจะไม่ใช้ปูนนะครับเพราะว่าความร้อนกับปูนมันไม่ถูกกันก็คือมันจะแตก เราจะใช้อิฐบล็อกประมาณ3ก้อนครับขึ้นมา แล้วใช้ ท่อใยหินนะครับท่อใยหินเป็นท่อ ปล่องควันขึ้น แล้วก็ใช้จะให้ดีก็คือต้องเป็นไม้ไผ่ครับเพื่อที่เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ นี่ครับที่เราเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ
ตอนนี้เก็บมาแล้ว
ครับผม เตาหนึ่ง เราจะได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 3-5 ลิตรนะครับ
เผาเนี่ยใช้เวลากี่วันครับอาจารย์
เผา เราจะใช้ประมาณ วันหนึ่งครับ
อ๋อนี่ยัง
ก็แล้วแต่ไม้ครับไม้เปียกไม้แห้งหรือไม้หมาดๆหน้าเตาที่เราจุดเราก็สามารถเอา ขี้เถ้าถ่าน ออกมาใช้ประโยชน์ ก็คือขี้เถ้าถ่าน จะเป็นปุ๋ยหวานเราสามารถไปใส่โคนต้นไม้ปีละ 1-2 ครั้ง ต้นละประมาณ 4-5 โลต่อครั้ง มันจะเป็นปุ๋ยหวานที่สุดยอด
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ